รุณารอผมอยู่ตรงนี้ อีก1 ชั่วโมงผมจะกลับมา นี่รอมาเกือบ3 ชั่วโมงยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย กลับดีกว่า เอ๊ะ นั่นอะไรเนี่ย ผมขับเฉี่ยวรถคุณ เฮ้ย ไหนอะ เบอร์ติดต่อกลับ ผมยินดีชดเชยค่าเสียหายให้คุณ50,000 บาท ถ้าโทรหาผมไม่ติด กรุณารอผมอยู่ตรงนี้ อีก1 ชั่วโมงผมจะกลับมา 50,000ทำไมโทรหาไม่ติดวะเนี่ย โอ้ นี่ฉันจะต้องได้50,000เลยเหรอ
ขอโทษทีครับหลุดมือโทษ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 ครับโทษนะครับโทษทีนะครับ
ไปหมดเลย ค่ะ
หลุดมือ
เอ๊ะ ไม่โทรไม่ติดสักทีเนี่ย รอยเฉี่ยวก็ไม่เห็น พ่อจะที่ ตัดสายเลย ไหนวะเนี่ย โห นี่รอมาเกือบ3 ชั่วโมงยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย กลับดีกว่า เฮ้ย กระเป๋าฉันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ฉันก็วางไว้ตรงนี้เนี่ย หรือว่าจะโดนขโมย นี่เนี่ย เฮ้ย กล้องวงจรปิด
เดี๋ยวยังไงข้อมูลจะส่งให้ทางไลน์นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับภาพจากกล้องวงจรปิด
ยินดีค่ะ
นั่นไง ว่าแล้ว ฉันไม่น่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเลย <sighs> แจ้งความดีกว่า ผมขับเฉี่ยวรถคุณเฮ้ย เฉี่ยวตรงไหนอะ
ขอโทษทีครับหลุดมือโทษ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 ครับ
ใจหมดเลย ค่ะ
โทษนะครับ